เราจะมาเก็บ CRYBABY แล้วก็ BABYTHREEV2 แล้วก็ BABYTHREEV1 นะป้าห้ามบอกนะให้ป้าดูการ์ดให้หน่อยอุ้ยนี่การ์ดอยู่นี่
ป้าไม่รู้จ้ะ การ์ดอยู่นี่
แต่ห้ามให้หนูรู้นะเดี๋ยวหนูจะบอกว่าหนูอยากได้ตัวไหนตัวนี้อุ้ย
เราอยากได้ตัวไหนคะตัวไหนอยู่ข้างนั้นนะคะลูก
ทางนี้หนูจะบอกว่าหนูอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ
จริงเหรอ
จริง ถ้าได้ตัวที่หนูชอบคือนี้แต่หนูอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้
จ้ะ
ไม่มีแรง
มีอะไรไหมคะว้าวเก่งมาก
อุ้ย เจอ นี่ได้ตัวนี้ตัวเอง
ได้ตัวที่อยากได้เลยค่ะ
น่ารักต่อไป BABYTHREE V2 โอเคต้องนะคะ
ได้ไหมคะ ค่อยๆค่อยๆฉีก
หนูจะไม่ดู
กล่องนี้แกะง่ายกว่า
หนูอยากได้นกแกะ
ไหนคะมันมีกี่ตัวคะดูหน่อยค่ะ
นี่เรารู้เลยอันนี้คือมังกร
แล้วอันไหนที่ลูกอยากได้คะ
แกะกับมังกร
ใส่น้ำตาล ลองเรามาลุ้น
หนูไม่ดูการ์ดแต่จะให้ป้าดู
ถ้าได้ที่อยากได้ต้องเต้นให้ดูนะคะ
กัน
แต่จะให้ป้าดูการ์ดนะ
อ่ะค่ะป้าเห็นการ์ดแล้วค่ะ
อะไรอะ อะไร
ขำที่กับหัว
สีอะไร
วันนี้หนึ่งตัวสำเร็จไปแล้วตัวที่สองอีกอ่ะไม่น่าเชื่อ
แกะ
เห็นไหม เต้นเลยโอ้ย
แกะอุ้ยนี่จัง ไม่อยากไม่ดีใจอะอยากได้ตาโกด
ทำไมคะ เอาอยากได้ตา
ไหนเขาดูหน่อยค่ะเป็นไงคะรีวิวน้องแกะให้ดูหน่อยค่ะ
อุ้ย ต่อไปเราจะเปิดตัวสุดท้ายนะคะ BABYTHREE V1 อุ้ยตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวหนูอยากได้ตัวนี้ตัวอะไรนะ ตัวยีราฟคือ secret แล้วก็น้องกระเว้ยน้องแมวดีกว่าเซ็กซี่อ่องเอ๋งดีตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนคะแมวชิ้นเลยคะ สองตัวที่อยากได้ใช่ไหม
แกะไม่อยากได้แล้วก็มีแล้วแกะก็อยากได้อยู่นะเพราะหนูรัก
ดูซิจะได้ตัวอะไร
หนูจะให้ป้าดูการ์ดนะ
ได้ค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน
อันนี้ใครซื้อให้คะ
นาโนสค่ะไอ้ตื่นเต้นดูการ์ดให้หน่อย
มาค่ะ
อุ้ย
เห็นแล้วเหรอคะ
ป้าดูการ์ดสิเออ
ไหนป้าไม่ได้อยู่แต่ดูกัน มินนี่อยากได้อะไรนะคะ
อยากได้อะไรนะคะ
แมวกับยีราฟค่ะแมวสีม่วง
แมวสีอะไรคะ
ขอบคุณนาเนแต่ละสายมากที่สั่งมาให้หนู คือหนูดีใจมากหนูอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พอดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มิมี่ขอจบคลิปไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย